ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เรื่องนี้นะครับคงปล่อยนิ่งเฉยไม่ได้ และก็ปล่อยให้เงียบไปไม่ได้นะครับ ก็เรื่องที่นะครับมีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับท่านหนึ่งนะครับ คนหนึ่งเนี่ยนะครับได้ออกมาพูดในงานสัมมนาในเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลนะครับ แล้วมีการพูดในเชิงถากถางดูหมิ่นดูแคลนนะครับ แล้วก็เยาะเย้ยนะครับ และพูดถึงการทวงบุญคุณนะครับที่ทำให้นะครับทางพรรคเนี่ยโดนยุบไปแล้วไปได้เงินบริจาค 20 ล้าน ซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้เป็นคำถามอย่างมาก และประชาชนตั้งคำถามอย่างมาก และเรื่องนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคงไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านหรือเงียบ แต่ที่แน่ๆนะครับเหมือนกับว่าตอนนี้นะครับมันมีความพยายามอยู่หรือเปล่า ที่จะให้นะครับเรื่องนี้เงียบไปเอง เงียบเฉยไปเองนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายวันแล้วเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีท่าทีของนะครับทางองค์กรอิสระที่ชื่อศาลรัฐธรรมนูญออกมาพูดถึงเรื่องนี้ ออกมาแสดงความเห็นถึงเรื่องนี้หรืออะไรเลย ซึ่งแน่นอนครับประชาชนอย่างเราก็คงจะนะปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปไม่ได้ ต้องเอามาย้ำเอามาตอกย้ำนะครับ และให้ได้ข้อสรุปนะครับ และต้องนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับคำว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ต้องมีจริยธรรมที่เป็นกำหนดอยู่แล้วหรือเปล่า วันนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่ ในการวินิจฉัยว่าใครผิดจริยธรรมหรือไม่ผิดจริยธรรม แต่ถ้าตัวตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเองไม่ได้มีจริยธรรมนะครับที่สมบูรณ์แบบหรือไม่มีจริยธรรมที่นี่มีการทำผิดจริยธรรมแล้วทางศาลรัฐธรรมนูญนิ่งเฉยไม่ทำอะไรเลย อันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าประชาชนอย่างเราจะเชื่อมั่นได้ยังไง และวันนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้จะทำให้นะครับเรียกว่าศาลเองหรือองค์กรตุลาการเองศาลเองเนี่ยขาดความน่าเชื่อถือขาดความเชื่อมั่นหรือเปล่ามันคือการล้มละลายเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามีการไปฟังนะครับแล้วก็วิเคราะห์นะครับจากนะครับบุคคลหนึ่งนะครับที่มาออกรายการของคุณจอมฝันก็คือว่าผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับพรสันเลี้ยงบุญเลิศชัยนะครับได้มีการวิเคราะห์ในเรื่องนี้โอ้โหเอาไว้ตรงประเด็นมากเลยและเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าเป็นยังไงอ่ะลองไปฟังดูครับต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ประชาชนคงจะปล่อยให้ หายเงียบไปไม่ได้ นิ่งเฉยไปไม่ได้ อย่าปล่อยให้เรื่องนี้เงียบต้องเอานะครับตุลาการที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับมาลงโทษนะครับ ให้ได้นะครับต้องบอกเลยครับว่าถ้าวันนี้รับประกันได้ว่าถ้าบอกว่าเฮ้ยการพูดไม่มีผิดจริยธรรมไม่เป็นอะไรเลยเป็นการพูดสามารถไอ้นี่ได้ผมบอกเลยครับประชาชนอย่างพวกเราคงจะสิ้นหวังกับนะครับองค์กรอิสระชื่อศาลรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังนะครับว่านะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรสันเลี้ยงบุญเลิศชัยคุยกับคุณจอมฝันนะครับในเรื่องนี้ในประเด็นนี้โอ้พูดเอาไว้ได้ดีมากนะครับผมบอกเลยอ่ะเราไปฟังกันครับนี่ครับ
ม มือนกันวันนี้ เขาจะมีปัญหาอยู่พรรคคุณไม่จดทะเบียนเปลี่ยนชื่อคุณไม่ออกให้คุณไปรับเงิน คุณออกในนามพรรคประชาชนซึ่งคุณไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยโดยถูกต้อง ทำได้ เนี่ยกำลังมีปัญหา เขาบอกอ้าวผมใช้บัญชีเดิมเขามาตรวจสอบบัญชีเดิมของพรรคที่ดาข่าวจริงหรือเปล่าเมื่อคุณกำลังเปิดบัญชีใหม่ จริงๆต้องขอบคุณผมนะ อีกการยุบพรรคเขาเห็นไหมครับเขาได้เงินกันกี่ล้านอ่ะภายใน2 วันอ่ะ ถ้าไม่ยุบเนี่ยเขาร้องไห้ฟรีในวันนั้นอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะ มันไม่มีนะ ต้องขอบคุณผมนะทำให้เขามีเงินเข้ามาตั้ง20 ล้าน ใช่ไหม สมาชิกเก่า กำลังเข้ามาจดทะเบียนเขาเป็นลูกสมาชิก ตามไปด้วยมา ก็ไม่เห็นมันเดือดร้อนตรงไหนเลย พรรคที่จดทะเบียนอยู่ในตอนนี้ในทะเบียนพรรคการเมืองของกกต มีมากกว่านี้นะครับ ที่มีทั้งที่มีสสและไม่มีสสแต่กำลังดำเนินกิจการอยู่ รอขายหัว ไอ้อย่างนั้นแต่จะทำนี้เลยไม่สุภาพ เพราะจะร่วมอุดมการณ์เดียวกับเขาเมื่อเขาต้องการเอาของเราไปทำจากหัวหน้าพรรคดีๆ คุณมาเป็นแล้วคุณออกไป ทำได้ แต่ทำไปแล้วเนี่ยนี่ นี่ ใช่ไหมบริสุทธิ์โปร่งใสเป็นธรรม ใช่ปะ ผมมาผ่านหลักสูตรของคณะกรรมการเลือกตั้ง หลักสูตรพัฒนาการดูแลการเลือกตั้งหลักสูตร ทำให้ผมรู้อะไรเยอะผมเข้าไปเรียนของพรรคการเมืองเยอะ มันก็เลยมีพรรคพวกเป็นนักการเมืองเยอะ ฟังเรื่องนั้นฟังเรื่องนี้เรื่องจริงบ้างเท็จบ้าง แต่มันก็ได้ความรู้ ทำให้ผมเอามาปรับใช้ในการทำงานได้คนเดียว แล้วอย่างผมไม่ใช่ผมไม่โทรถามนี่ มันเป็นไปได้ไหมโอ้เขาทำมาตั้งนานแล้ว ใช่ไหมผมก็เลยว่า มันไม่ปรากฏเรื่องก็ไม่เป็นเรื่องถ้ามันไม่ปรากฏก็เป็นเรื่องก็เป็นเรื่องโวยวายใช่ไหม นะครับ ถึงทุกวันนี้มันก็แล้วแต่มุมมอง คนเชียร์ก็เชียร์สุดใจขาดที่ไม่ฟังคนอื่นนะ ฟังสั้นๆพอแล้วรู้ว่าไม่ควรยุบ แต่ยุบเพราะอะไรไม่รู้ไม่สนใจ ยุบปั๊บเอาไปเปิดพรรคใหม่ได้ ไม่ข้องใจเขาเหรอเมื่อวานเราให้อยู่พรรคเราจะไปนะอยู่นี้ โอ้2 วันรู้เรื่อง จากน้ำตาเป็นเสียงหัวเราะยากไรจะไปต่อเงิน20 ล้าน
คือจริงๆถ้าเมื่อกี้นะเราตั้งใจฟังนะนอกจาก เขาเรียกว่าอะไรล่ะนอกจาก กรณีที่ท่านพูดเกี่ยวกับเรื่องของอะไรล่ะการยุบพรรค แล้วก็เลยนำไปสู่เรื่องของการระดมเงินบริจาค20 ล้าน30 ล้านอะไรนั่นก็เรื่องนึงนะ จริงๆอ่ะพี่มันมีประเด็นหนึ่งที่ผมจริงๆผมไม่ค่อยอยากจะพูดอ่ะนะ คือถ้าเราตั้งใจฟังดีๆอ่ะจะพบว่ามันมีประเด็นหนึ่งที่ผมค่อนข้างตั้งข้อสงสัยในการพิจารณาคดีของศาลด้วยนะ
อืม
คือหมายถึงว่า ตุลาการท่านนี้ไปพูดเกี่ยวกับเรื่องของการที่ ท่านบอกว่าเวลาท่านจะวินิจฉัยเนี่ย ท่านโทรไปถามเพื่อน โทรไปถามคนที่รู้จัก คือพอยต์สำหรับผมเนี่ย ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญอยู่เหมือนกันผมบอกว่าจริงๆแล้วเวลาที่ท่านออกมาพูดแบบนี้เนี่ย มันสะท้อนอะไรหลายอย่างมากนะเวลาที่ศาลจะวินิจฉัยคดีเนี่ยนะครับ เขาต้องอยู่ บนเรื่องของกระบวนพิจารณาคดีการไต่สวนบนชั้นศาล ไม่ใช่เป็นลักษณะของการโทรหาเพื่อนนะ เห็นไหมคือมันมีหลายประเด็นน่ะที่ผมคิดว่า ผมฟังแล้วผมตกใจอยู่เหมือนกัน แต่โอเคผมอาจจะไม่ได้ลงในเรื่องของรายละเอียดของการวินิจฉัยคดีแต่ว่าเอาแค่ภาพรวมๆแบบนี้มันมีปัญหาแล้วผมไม่ได้พูดเหมารวมว่าเฮ้ยทุกคนเป็นอย่างนี้หมดอะไรยังไงนะแต่อย่างน้อยเนี่ยกรณีของตุลาการท่านนี้ที่ออกมามันกลายเป็นว่ามันกระทบหรือว่าอาจจะถูกนำไปสู่การตั้งข้อสงสัย
อืม
ตั้งคำถาม
อืม อืม
กับการปฏิบัติหน้าที่ที่ผ่านมาทั้งหมดว่าสรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่
ถ้าจะอ้างว่ามันอยู่นอกเวลาที่ วินิจฉัยหรือวินิจฉัยจบไปแล้วแล้วก็พูดเป็นเชิงแบบ หยอกสัพยอกให้มันเป็นบรรยากาศในห้องประชุมนั้น
คือนี้ตั้งใจยั่วผมใช่ไหมหรือว่าจะทำอะไร
ก็
ทำไมอยากจะพูดอะไรพูดเองได้ไหม
ก็ลองหลายๆฉากทัศน์ ถ้ามันมีมันมีเหตุผลแบบนี้ล่ะ
พี่ดูนะคือน้ำตาผมเริ่มไหลแล้ว คือหมายถึงว่ามันเริ่มขึ้นมากแล้วนี่บิวมากแล้วจนแบบว่าเริ่มไม่ไหวแล้วคือพอยมันคืออย่างนี้เดี๋ยวเราลองขึ้น เรื่องมาตรฐานจริยธรรมให้ดูดีไหมคือผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะ <coughs> ไอ้เรื่องมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยอธิบายที่มาที่ไปว่า
อืม
มาตรฐานจริยธรรมตัวนี้ เป็นครั้งแรกที่รัฐธรรมนูญเนี่ยมีการกำหนดไว้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนะ
อืม
บอกให้ไปร่างขึ้นมาตามรัฐธรรมนูญมาตรา219แล้วผมจำไม่ผิดพอยก็คืออย่างนี้พอยก็คือว่า เขาบอกว่าให้คนที่ไปร่างเนี่ยคือศาลรัฐธรรมนูญนะพี่
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญกับองค์กรอิสระไปร่วมกันออก แล้วก็ออกมาบังคับใช้ จะบอกว่าท่านไม่รู้ไม่ได้ครับเพราะนี่คือสิ่งที่ท่านร่างมาเอง แต่จะบอกว่าตอนนั้นท่านเข้ามาดำรงตำแหน่งแล้วหรือยังไม่สนนะเพราะว่าท่านอยู่ในฐานะที่ท่านเป็นศาลรัฐธรรมนูญท่านเป็นตุลาการรัฐธรรมนูญท่านต้องทราบ
อืม
เพราะนี่คือมาตรฐานจริยธรรมที่ท่านกำลังใช้มาตรฐานฉบับเดียวกันเนี้ยตอนนั้นที่ไปวินิจฉัยกรณีคุณเศรษฐาใช้ตัวเดียวกันนะ
อืมอืม
อันนี้พอยก็คือว่าที่ผมหยิบยกมาคืออะไรดูมาตรฐานจริยธรรมมาตราตัวข้อ12เห็นไหมยึดมั่นในหลักนิติธรรมแล้วก็ประพฤติตนอยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีของประชาชนโอเคไอ้กรอบศีลธรรมอันดีของประชาชนไม่ต้องพูดถึงแต่หลักนิติธรรมเนี่ยคือ rule of law เนี่ย เขาต้องการให้ศาลเนี่ยมีความเป็นอิสระและมีความเป็นกลาง เพื่อเข้าไปคุ้มครองสิทธิเสรีภาพประชาชนได้ถ้าถามผมเนี่ย พฤติกรรมของพวกศาลท่านนี้เนี่ยหรือตุลาการท่านนี้น่าจะมีเมกับขัดหลักนิติธรรม
อืม
นะสองลองดูข้อ13เห็นป่ะพี่ชัดเจนเลยนี่เขียนอธิบายชัดว่าการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยุติธรรมของศาลเนี่ยนะเป็นอิสระเป็นกลางปราศจากอคติ เห็นไหมขีดเส้นใต้ตรงนี้ไว้เลยนะ
อืม
อิสระเป็นกลางปราศจากอคติเห็นไหมฮะ
อืม
แล้วก็การดำรงตนเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของประชาชน ฉะนั้นเนี่ยไอ้ข้อ13เนี่ยกรณีของตุลาการท่านนี้ผมคิดว่าเนี่ยถูกตั้งข้อสงสัยว่าน่าจะมีเมกับเรื่องของหลักความอิสระความเป็นกลางและการปราศจากอคติ เพราะการที่ท่านพูดมาแบบนี้เนี่ยมันสะท้อนเขาเรียกอะไรล่ะ มันสะท้อนถึงสิ่งที่ท่านคิดอยู่ในใจอ่ะ
อืมอืม
ใช่ป่ะซึ่งปกติผมจะบอกแบบนี้นะผมไปบรรยายเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการทำคดีรัฐธรรมนูญการศึกษาเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย สิ่งที่ศาลทำได้นะ
อืม
คุณต้องอธิบายผ่านคำวินิจฉัยของศาล ที่ผ่านการกลั่นกรองบังคับใช้กับตัวรัฐธรรมนูญมาแล้วไม่ใช่มานั่งพูดสิ่งที่ตัวเองคิด พี่เข้าใจปะ สิ่งที่ตัวเองคิดนี่ยังไงไม่รู้นั่นเรื่องนึงนะครับมันอาจจะเป็นเสรีภาพของศาลหรืออะไรยังไงนั่นก็เรื่องนึงนะแต่วันว่าเมื่อคุณทำคำวินิจฉัยออกมาแล้วคุณต้องอธิบายตามหลักกฎหมาย
อืม อืม
คุณจะเอามาสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่ในใจมาพูดไม่ได้นะ เพราะเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงอคติส่วนบุคคล
คือแนวปฏิบัติคือทำอย่างนี้ไม่ได้เลยเหรอโดยที่ไม่เกี่ยวกับว่าเขียนคำวินิจฉัยตัวเต็มวินิจฉัยตัวเต็มออกมาแล้วหรือยังเขียนคำวินิจฉัยส่วนตัวหรือยัง
คือไอ้ตัวนั้นอะอย่างที่ผมบอกท่านประธานกับบอกพี่ไปว่า ถ้ามีการตีพิมพ์หรือว่าประกาศตัวคำวินิจฉัยตัวเต็มไปแล้วอะคุณพูดมาอาจจะยังพอก้อมแก้มก้อมแก้มได้ใช่ป่ะ
ยังทำให้อยู่ในพื้นที่ถกเถียงได้
ใช่ใช่แต่ว่าไอ้กรณีนี้ยังไม่ทำอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วว่าผมคิดว่าไม่เหมาะสมกับ2นะพี่2 นะถ้าจะบอกว่าเฮ้ย
อ๋อ อืม
มีคำวินิจฉัยตัวเต็มแต่ตัวเองก็ไม่ได้มีช่องทางในการที่จะชี้แจงอภิปราย ระบบไทยเนี่ยไม่ได้เหมือนกับระบบต่างชาตินะพี่
อืม
ระบบต่างประเทศนะระบบต่างประเทศเวลาทำคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เขาไม่ต้องให้ ตุลาการแต่ละคนน่ะทำคำวินิจฉัยส่วนตนนะประเทศไทยนี่เป็นไม่กี่ประเทศในโลกนะที่ให้ทำคำวินิจฉัยส่วนตน
อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่า ท่านเนี่ยสามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นตัวเองผ่านคำวินิจฉัยส่วนตนได้อยู่แล้ว
อื
ท่านไม่ต้องออกมาพูดในที่สาธารณะแบบนี้
ม อ๋อคือยิ่งในเมื่อของเรามันต้องทำคำวินิจฉัยส่วนตัวอยู่แล้ว
ถูก ใช่
มันยิ่งไม่ต้องขยับออกมาในพื้นที่แบบนี้
ถูกต้อง
เลยด้วยซ้ำ
คือผมพยายามจะคิดไงว่าเฮ้ยถ้าสมมุติเราบอกว่าเฮ้ยคำวินิจฉัยกลางเนี่ย ออกมาแล้วแต่ว่าเฮ้ยท่านยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นท่านไงผมบอกเฮ้ยไม่ใช่นะครับถ้าไปอยู่ในต่างประเทศคุณอาจจะดีเฟนต์แบบนี้ได้คุณอาจจะโต้แย้งแบบนี้ได้แต่ในประเทศไทยท่านพูดแบบนั้นไม่ได้
อืม พอเขาให้คุณทำส่วนตัว
เพราะเขาเปิดโอกาสให้คุณสามารถอธิบายสิ่งที่คุณคิดอยู่แล้วผ่านคำวินิจฉัยส่วนตนส่วนบุคคล ฉะนั้นมันมีช่องทางของท่านอยู่แล้วแต่ท่านไม่ใช้ท่านไปใช้ในช่องทางที่มันอาจจะดูหมิ่นเหม่และดูไม่เหมาะสมแล้วมันดูจะขัดกับตัวมาตรฐานจริยธรรม
อื
ใช่ไหม
มอืม
ฉะนั้นตรงนี้ผมบอกว่ามันมีปัญหาอ่านข้อ 14 ให้ดีนะครับรักษาไว้ซึ่งความลับในการประชุมการพิจารณาวินิจฉัย เคารพต่อมติเสียงข้างมากและเหตุผลของทุกฝ่ายอย่างเคร่งครัดจริงๆเนี่ยถ้าเราอ่านให้ดีเราจะรู้ว่ามาตรา 14 เนี่ยเขาก็พยายามที่จะบอกว่าให้คุณเนี่ยคืออยู่ในสภาวะที่คุณต้องเงียบแบบคุณต้องเคร่งขรึมมากกว่านี้
อืม
เห็นปะ แต่ว่านี่คือแบบเปิดเผยแล้วพูดแบบติดตลกโน่นนี่คือผมคิดว่าตรงนี้มันดูไม่ค่อยเหมาะสม
อืม อืม
นะข้อ 17 ไม่กระทำการที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งเห็นไหมอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยชัดเจนเลยว่าถ้ามันขัดมาตราข้อ 12 13 14 เนี่ย 17 นี่มันไม่เหลือหรอกครับ
อืม
เพราะกลายเป็นว่าอ่ะลองถามสิลองถามท่านประธานก็ได้ จะกดอะไรดีอะเมื่อกี้กด1ไปแล้วใช่ไหมเอากด5มาก็ได้ว่าคุณคิดว่าตอนนี้พฤติกรรมของตุลาการท่านนี้ที่มีประเด็นนะทำให้เสื่อมเสียเกียรติศักดิ์ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไหม
ถ้าคิดว่า
เสื่อมเสียกด5เข้ามา
ไม่เสื่อมเสีย
กดอะไรดี
55เฮ้ย
<laughs>
ถ้าคิดว่าเสื่อมเสียกด5ถ้าคิดว่าเฮ้ยไม่หรอกมันก็อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กด1ได้
กด 1 ลองดูผมว่า5ไหลโจ๊กเชื่อผมปะ
อ่า
<laughs> เห็นไหม
คือ พี่ลองแย้งอาจารย์เพื่อให้อาจารย์ได้อธิบายเพิ่มขึ้นไล่เรียง4ข้อเลยนะข้อแรกนะคะที่อาจารย์บอกว่าถ้าเราพูดถึงมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยข้อแรกไม่ว่าคุณจะเข้ามาตอนไหนก็แล้วแต่เมื่อคุณดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยังไงก็ใช้
ใช่
ซึ่งนี้มันไม่ต้องโต้แย้งกันเนาะมันก็แบบ
ใช่อยู่นะ
ข้อ12ที่ว่านี้ นิติธรรมประพฤติอยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีของประชาชนอันนี้เขาโต้แย้งได้ไหมว่าก็ศีลธรรมของใครไงคุณจะมาวินิจฉัยผมเหรอพรสันว่าศีลธรรมของคุณกับศีลธรรมของผมมันคืออะไร
ถ้าข้อหลังจะโต้แย้งอ่ะตัดไปไม่ต้องโต้แย้งก็ได้เอางี้หลักนิติธรรมมันเขียนไว้อยู่ในรัฐธรรมนูญมาตรา3วรรคที่2แล้วเขียนบอกว่าศาลรัฐธรรมนูญต้องปฏิบัติไปตามหลักนิติธรรม อันนี้ชัดอยู่แล้วหลักนิติธรรมเนี่ยเขากำหนดบอกว่าคุณจะต้องประพฤติปฏิบัติตัวยังไงใช่ไหมครับในการดำรงตนให้มีความเป็นกลางความเป็นอิสระเพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพไอ้กรณีตรงนี้มันหนีไม่พ้นอยู่แล้วถ้าไม่ได้ไปเถียงเรื่องมาตรฐานจริยธรรมนะรัฐธรรมนูญอยู่เหนือกว่าจริยธรรมอีก
อืม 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 เขาก็อ้างไม่ได้ด้วยใช่ไหมว่า ก็ตอนวินิจฉัยผมก็ตามหลักนิติธรรม
ไม่ได้ นี่นิติธรรมแล้ว
ขอโทษค่ะ
คือโดยหลักนิติธรรมเนี่ยมันมีความหมายของมันนะใช่ไหมคือคุณจะไปคิดตีความเข้าข้างตัวเองว่านิติธรรมเป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นตามที่ตัวเองต้องการไม่ได้มันหลักนิติธรรมมันมีหลักของมันอยู่
อืม ข้อ13ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยุติธรรมเป็นอิสระเป็นกลางปราศจากอคติ
เนี่ยมันจะเข้าหมิ่นเหม่กันเนี่ยแหละ
ไอ้ตรงอคตินี่มันก็คืออย่างนี้นะพอเราถามกันเองเราไม่ได้มีอำนาจในการขีดเส้นว่าแบบไหนเรียกอะไรเหมือนที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญใช้อำนาจในการตัดสินแต่ละคดีใช่ป่ะมันก็เถียงกันได้ไม่จบป่ะอาจารย์เขาก็จะเถียงไหมว่าผมก็ไม่อคตินี่
คือไม่แต่ประเด็นคือสุดท้ายแล้วอ่ะเวลาที่คุณออกมาพูดแบบนี้ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเห็นพ้องว่าอคติไม่อคตินะแต่มันมีคนจำนวนมากที่มองใช่ไหมอย่างน้อยๆพฤติกรรมตรงนี้ออกมาแล้วบอกเฮ้ยคุณมีอคติส่วนตัวถูกป่ะ
อืม ก็ชัดนะ มันคนก็แสดงออกเยอะเรื่องนี้นะ
ฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ศาลเป็นองค์กรเดียวที่มีความสำคัญอย่างยิ่งกับเรื่องความน่าเชื่อถือ อย่าลืมว่าศาลคือองค์กรสุดท้ายเวลาที่มีการทะเลาะกันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารอะไรทะเลาะกันหรือใคร ทะเลาะกันยังไงก็แล้วแต่ศาลจะเป็น มันมีคำพูดในทางรัฐธรรมนูญเขาเรียกว่าศาลเป็น the last resort คือหมายถึงว่าเป็นองค์กรสุดท้ายที่จะบอกว่าใครผิดใครถูกแล้วจบ
อ
เพราะทุกอืย่างต้องเดินต่อ
ม อืมอืมอืม
แต่ถ้าสมมุติว่ากลายเป็นว่าศาลพูดแล้วไม่จบเพราะคนตั้งประเด็นว่าเฮ้ยมันใช่เหรอ
อืม
เฮ้ยก่อนหน้านี้คุณเคยพูดแบบนี้เฮ้ยก่อนหน้านี้พูดอย่างนี้ก่อนหน้านี้พูดอย่างนี้ ถ้าศาลสูญเสียความเชื่อมั่นความศรัทธาจากประชาชนเนี่ย ประเทศพังนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วตัดสินแล้วมันไม่จบไง
อืม
เห็นไหมผมถึงบอกว่าเนี่ยมันคือประเด็นในทางรัฐธรรมนูญและประเด็นในทางกฎหมายที่มันรุนแรงมากมันไม่ใช่เรื่องตลกไม่ใช่เรื่องน่าหัวเราะนะ
คือข้อ12 13นี่ยังโต้ได้นะยังเถียงกันได้ถ้าสมมติจะเถียงแต่สำหรับพี่นะพี่เป็นชาวบ้านนะคะพี่คิดว่าข้อ14ชัดสุด
อืม อืม อ่า
พี่รู้สึกว่าข้อ14ชัดสุดในกรณีแบบนี้แต่เขาอาจจะบอกผมก็ไม่ได้เอาที่มันประชุมกันออกมาพูดนี่
อืม แล้วทำไมอ่ะแล้วมันรอให้คำวินิจฉัยตัวเต็มหรือคำวินิจฉัยส่วนตัวออกมาตีพิมพ์ออกมาแล้วมัน มันจะเป็นอะไรผมไม่เข้าใจ
แล้วก็จะกลับไปพี่สรุปถูกไหมแล้วมันก็จะกลับไปที่อาจารย์หมอบอกว่าเนื่องจากระบบของไทยเขาให้มีคำวินิจฉัยส่วนตัวด้วยเพราะฉะนั้นแปลว่ามีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นของตัวเองตามหลักกฎหมายในคำวินิจฉัยส่วนตัวอยู่แล้วจะมาบอกว่าไม่มีพื้นที่ในการแสดงออกไม่ได้
ใช่ แล้วคุณต้องเข้าใจ nature ของวิชาชีพคุณด้วยนะ วิชาชีพคุณคือตุลาการคือศาลไม่ได้เหมือนสส ไม่ได้เหมือนครม.
อืม
ใช่ไหมพี่ไปขอสัมภาษณ์เราให้สัมภาษณ์ได้อะไรได้พี่เคยเห็นศาลออกมาให้สัมภาษณ์ไหม
อืม อืม
ถูกป่ะ
อืม
คือโดยวิชาชีพมันเป็นข้อจำกัดอยู่แล้วว่าสิ่งที่คุณพูดคุณต้องพูดผ่านคำวินิจฉัยของศาลเท่านั้น
อืมข้อ17
ถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์แบบผมอย่างเงี้ยโอเคได้ไงเราก็ออกมาพูด
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งข้อ17ข้อ17
นะ
ไม่กระทำก่อให้เกิดความเสื่อมเสียอันนี้เข้า
เข้าไหม เข้าแบบออกไม่ได้ด้วย
อันนี้เข้าแบบ ทางตันเลย เพราะว่าเอาแค่48ชั่วโมงเอาใหม่เอาใหม่เอาแค่24ชั่วโมงเกิน24ชั่วโมงมานี้ก็คือ
<laughs> พี่ไถทวิตเตอร์ดิมีใครที่ไม่พูดถึงกรณีนี้แล้วพูดในแง่บวกบ้างไหม
ผมไม่สนใจหรอก ไม่เห็นจะมีตัวตนเลยในโซเชียลมีเดียสมมติถ้าดิฉัน ลองแย้งอาจารย์ล่ะคะ
เนี่ยผมเป็นตัวตนแล้วผม
ก็คือถ้าไม่มีใครอ๋อผมครับ
เป็นคนทวิตเนี่ย
อ๋อผมครับแล้วก็ในสภาด้วย
แล้ว ใช่
ในสภา
ผมถึงบอกว่าเรื่องวัน
การให้สัมภาษณ์
ใช่ผมบอกว่าวันนี้ถ้ามันไม่รุนแรงนะพี่มันไม่ถึงขนาดว่าพร้อมใจกันอภิปรายในสภาแล้วพี่รู้ป่ะอันนี้อ้างแหล่งข่าวนะที่เชื่อถือได้นะเดี๋ยวอ่านให้ฟัง แหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ชื่อสรยุทธ์สุจนันท์ <laughs> ทัศนรัตน์ยินดา
ขออีกทีจะเรียกแหล่งข่าวเรียกชื่อนามสกุลให้ถูก
คุณสรยุทธ์สุจนันท์
จะทำอะไรให้เด็กมันไหว้ได้บ้างนะเวลาสอนหนังสือ
พี่ยุทธน่ะ
เมื่อกี้อะไรนะคุณอาวีระ
พี่ยุทธ คุณอาวีเวลาพี่สรยุทธพี่ยุทธเราอ่ะนะคือแกโพสต์ใน
อันนี้พี่สรยุทธ์
Facebook ใช่ไหม
อืม
แล้วก็มีการบอกเกี่ยวกับเรื่องของสภาในวันนี้ก็บอกว่าโอเคสสเท้งพูดใช่ไหมแล้วก็มีคุณอดิศร
อ่า อ่า
มีไอติม
อืม
แล้วก็มีพี่อ๋อยจตุรนต์พี่รู้ป่ะว่าสรุปสุดท้ายเนี่ยผลสรุปคืออะไรมีโรมมีรังสิมันต์โรมด้วยเขาบอกว่าเมื่อเสร็จสิ้นการอภิปรายแล้ว
อืม
นายวันมูฮัมหมัดนอมทาคือประธานสภาผู้แทนได้กล่าวจากการอภิปรายเห็นตรงกันว่าจะส่งเรื่องและข้อสังเกตไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
พี่เห็นความรุนแรงยัง
ก็คือเข้าใจแล้วนะว่าทำไมถึงเข้า
เนี่ยมัน
อ่า
ว่าง่ายๆคือมันเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติที่เขามองว่า กรณีนี้ไม่น่าจะเป็นการประพฤติปฏิบัติตนของตุลาการที่เหมาะสม
ล้นเกิน อาจจะล้นเกินการแสดงความเห็นอาจจะล้นเกินพื้นที่ที่เหมาะสม
คือไม่รู้ เกินไม่เกินไม่รู้แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะถูกอ่ะ
คืออันนี้นะคะสิ่งที่